แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาอุดหนุนสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์ของคนไทยด้วยกันนะครับซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเห็นบอกว่าใช้เศษวัสดุที่เหลือใช้นะครับแล้วก็เอามาทำเป็นกระเป๋าด้วยครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีครับ
พี่หลังครับเห็นบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมันมีขยะอยู่ในชุมชนใช่ไหมแล้วก็เราเอามาทำเป็น
ครับใช่ครับ มาทำเป็นกระเป๋าเสื้อครับเป็นกระเป๋าเป้ครับ
ครับ
คือเริ่มต้นเลยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เริ่มจากชุมชนนะครับชุมชนเนี่ยเราดูปัญหาในชุมชนแล้วเนี่ยในพื้นที่ชุมชนเนี่ยมีปัญหาเรื่องขยะตกค้างมากนะครับเราคิดว่าปัญหาขยะตกค้างเนี่ยเราจะแปรรูปขบวนการนี้ก็คือเราจะรีไซเคิลอะไรได้มากกว่านี้นะครับก็เลยเอาเสื้อเนี่ยนะครับมาออกแบบนะครับทำเป็นกระเป๋าเป้นะครับ จากวัสดุเหลือใช้นะครับที่ในชุมชนนะครับโดยเราจัดกลุ่มเป็นกลุ่มคนที่ว่างงานในชุมชนกลุ่มคนพิการนะครับกลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ผู้สูงอายุที่ตกงานนะครับแล้วก็จับเป็นกลุ่มนะครับเพื่อมาทำในชุมชนนะครับ
ครับ แบบไหนฮะใบนี้ไหมฮะ
ครับยกตัวอย่างเลยนะครับที่เราทำตัวนี้นะครับ
ใบนี้ เนี่ยฮะจากเสื้อที่แบบว่าทิ้งแล้วไม่ได้ใช้
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เอามาทำเป็นกระเป๋านะฮะ
ตัวนี้มาทำเป็นกระเป๋าครับก็จะม
นี่ เป็นกระเป๋าแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
ี ครับก็จะมีเป็น2 สไตล์นะครับเป็นจากเสื้อนะครับเสื้อทั้งใบเสื้อทั้งตัวเนี่ยเราจับพับขึ้นมาเป็นใบแขนเสื้อเราก็ทำเป็นที่ใส่ขวดน้ำได้
ทำจากเสื้อ ครับ ครับ
นะครับ
อ๋อนี่คือแขนเสื้อนี่คือจุดเริ่มต้นของกลุ่มเรา
ใช่ครับตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นครับ
นะฮะ ครับก็คือเอาเสื้อที่มันแบบว่าไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มาทำประโยชน์มาต่อยอดมาเพิ่มรายได้แบบนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าแรกเริ่มเดิมทีเห็นบอกว่ามันก็ยังมีปัญหามีอุปสรรคเนาะเราก็ต้องไปให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับผมท่านผอ.ครับหน่วยงานราชการเข้ามามีบทบาทกับกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะค่ะก็ในส่วนของสำนักงานกรมการจัดหางานนะคะ เราก็เข้าไปส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มนะคะ แล้วก็จดทะเบียนเป็นกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านนะคะ จากนั้นเนี่ยเรามีการจัดอบรมให้นะคะ โดยเชิญวิทยากรมาอบรมให้ในส่วนที่กลุ่มขาดนะคะ ก็คือในเรื่องของการจัดทำบัญชีนะคะ แล้วก็ในของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อกลุ่มรวมตัวเข้มแข็งดีแล้วนะคะ เราก็มีการแนะนำแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนะคะ ก็คือกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านค่ะ เพื่อกลุ่มต่อยอดผลิตภัณฑ์ต่อค่ะ
ส่งเสริมมาแบบนี้แล้วเป็นยังไงฮะเราขานรับแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ค่ะ
น้องแนทครับเชิญ
ทางกลุ่มเนี่ยค่ะก็คือเราก็เอาข้อมูลเอาความรู้ที่ทางผอ.ท่านได้แนะนำมาเนี่ยค่ะนำมาต่อยอดและพัฒนาก็ อาจจะมีหานายจ้างด้วยแล้วก็คือรับจ้างเย็บแล้วก็ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ
ครับ
ครอบคลุมตลาดมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือยังไม่ได้รวมกลุ่มก่อนเจอหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะฮะคือเราก็ไปรับงานมาทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รับงานทำค่ะใช่ก็รับงานเป็นจ็อบๆไปค่ะ
นะรับเป็นจ็อบๆอย่างนี้ใช่ไหมเขาจ้างทำอะไรแล้วก็เอาแบบว่าเอามาทำแบบนั้น
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่พอรวมกลุ่มแบบนี้มันต่างไหมต่างจากแบบไปรับจ้างแบบเป็นมือปืนให้เขาไหม
<laughs> ต่างมากเลยค่ะถ้ารับจ้างเนี่ยเราก็จะได้แต่ค่าแรงอย่างเดียว
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดเราต่อยอดรวมกลุ่มพัฒนาแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็จะสามารถที่จะแบบมีรายได้ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็พัฒนาได้ใช่ค่ะ
อืมนะ create งานได้
create งานได้ก็คือเราสามารถที่จะแกะแบบได้คืออยากได้แบบไหนเนี่ยเราก็สามารถพัฒนาความรู้ความสามารถทักษะที่เรามีเนี่ยต่อยอดมาเป็นแบบนั้นได้เลยค่ะ
ครับ เนี่ยสวยงามเก๋ดูไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋านะตอนแรกเนี่ยดูเป็นเสื้อแบบนี้ฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็เห็นบอกว่าสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็คือไม่ใช่มาใช้แรงงานเอาเงินอย่างเดียวนะคือเราเหมือนสร้างสรรค์สังคมในชุมชนด้วย
ใช่ค่ะ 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 ใช่เลยค่ะ
สมาชิกในกลุ่มเป็นใครยังไงบ้างฮะ
เป็นส่วนใหญ่ก็จะมีแบบผู้พิการแม่เลี้ยงลูกเดี่ยวคนสูงอายุอย่างเงี้ยค่ะคือใครก็แล้วแต่เนี่ยที่สามารถที่จะทำงานได้เงี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้หมดเลยงานเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดอยากเย็บจักรได้ก็ได้อยากจะตัดขี้ได้ทำงานง่ายๆก็นั่งพื้นทำอย่างเงี้ยก็มีครอบคลุมทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
ทั้งกลุ่มช่วยเหลือได้
อันนี้ถามแทนสมมติผมเป็นเจ้าของเนี่ยเอาจริงๆเลยผมก็อยากจ้างคนที่แบบเขาทำงานให้เราได้เยอะๆไวๆอ่ะอันนี้แนวคิดยังไงฮะไปรวมกลุ่มรวมถึงมีผู้พิการด้วยอย่างที่บอก
ใช่ค่ะ
นะฮะเรามีแนวคิดวิธีการยังไงบ้าง
เราก็จะไม่เน้นงานไวนะคะ
อืม
เราเน้นงานที่แบบว่าสมาชิกกลุ่มเนี่ยสามารถทำได้
ครับ
แล้วก็มีรายได้ได้รายได้เสริมได้อย่างเช่นสมาชิกแบบที่เป็นผู้พิการนี่ค่ะเขาก็จะทำงานเล็กๆน้อยๆได้อาจจะเย็บจากอุตสาหกรรมไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ก็คือตัดขี้ได้ยัดกระดาษอย่างเงี้ยค่ะงานง่ายๆอย่างเงี้ยเขาก็มีการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วฝึกสมาธิด้วยค่ะงานด้านนี้ก็ฝึกสมาธิได้ด้วย
อืม ครับ นะเห็นบอกว่ากลุ่มผู้พิการทางสมองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะสติปัญญาอย่างเงี้ยค่ะ
สติปัญญาเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหพอให้ทำงานจริงๆเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหทำไวกว่าเราอีกนะ
จดจ่อเลยค่ะเขาจะจดจ่อมากสมมุติว่าเราเอางานไปตั้งอย่างเงี้ยอ่ะบอกเขาว่าวิธีทำอย่างนี้นะคะทำอย่างนี้นะคะถึงเวลาเนี่ยคือเขาลงมือทำถ้าไม่เสร็จนี่เขาจะไม่พูดคุยกับใครเลยเขาจะนั่งทำของเขาอย่างเดียวเลยแล้วถ้าเสร็จนี่คือเขาก็จะเขาจะมีการพักเป็นของตัวเองเงี้ยค่ะก็เสร็จแล้วก็มีการพักไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมมีเยอะไหมฮะในกลุ่มของเรา
ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นของผู้พิการด้านสติปัญญากับด้านจิตเวชอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ทำงาน
อ๋อ
โดยส่วนมากเราจะมีกลุ่มคนพิการเนี่ยทั้ง7ประเภท
ได้
ครับ
ใช่ค่ะหลากหลาย
ที่เข้ามา
อืม
อยากมีรายได้
ใช่
เสริมให้กับตัวเอง
ครับ
เราก็รับเข้ามาทำหมดทุกคนเลยนะครับ
แสดงว่าเนี่ยผลิตภัณฑ์ต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะคือเป็น
ในกลุ่มนี้ครับ
มีส่วนร่วมเลยค่ะ
กลุ่มเนี่ยนะฮะผู้สูงอายุผู้พิการ7ประเภทเลย
ใช่ครับ ใช่ครับทั้ง7
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณแม่เลี้ยง
ประเภทเลยครับ
มีส่วนร่วมใช่ค่ะ
เดี่ยวอยู่ในชุมชนเราก็ดึงมาทำ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
นะฮะ
มีส่วนร่วมแน่นอน
แนวคิดคือยังไงฮะคือดึงอยากให้ทุกคนมีงานทำ
ใช่ค่ะก็คือชุมชนเนี่ยถ้าเกิดสมาชิกในชุมชนเนี่ยไม่มีความเดือดร้อนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองได้เนี่ย หนูว่าชุมชนมันก็จะพัฒนาก้าวหน้าไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
หรือว่าเยาวชนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ปิดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าหยุดช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มารับจ้างยัดกระดาษตัดขี้ด้ายอย่างเงี้ยก็มีรายได้เป็นของตัวเองด้วยค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย
ผลิตภัณฑ์ตอนนี้ล่าสุดคือเริ่มต้นเนี่ยคือทำจากเสื้อเหลือใช้
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ทำเป็นกระเป๋ามีแนวตั้งแนวนอนตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็มีหลากหลายเลยค่ะแบบมีนายจ้างมาจ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างนี้ก็คือ
อ่า
มีนายจ้างนำสินค้ามาเอาตัวอย่างมาให้เราผลิตขึ้นมาเป็นชิ้นมีชิ้นงานมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถึงเวลาพัฒนาแล้วก็ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
เนี่ยฮะ อืม อันนี้เขามีตัวอย่างมาให้ก่อนเขาอยากได้แบบนี้
ใช่ค่ะมีตัวอย่างมาอยากได้แบบนี้เราก็พยายามออกแบบรูปทรงให้ได้ตามที่นายจ้างต้องการเนี่ยค่ะหรือว่าเราจะ
อ่า ครับ
ทำเป็นสินค้าอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็คือ
เป็นกระเป๋านะฮะ
พัฒนาขึ้นมาเป็นผ้าเคลือบผ้ากันน้ำผ้า PVC อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตีโลโก้เป็นของท้องกลุ่มเองเงี้ยค่ะ
อืม เป็นแบรนด์เรา
เป็นแบรนด์เราก็คือแบบมีจักรแบกับมีพนัดดาที่เป็นชื่อของประธานกลุ่มค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะก็พัฒนาต่อยอดหรือ
หน้ากากอนามัยก็มีนะฮะ
ใช่ค่ะช่วงโควิดเลยค่ะ
อ่านะฮะ
ตัวนี้เลยรอดมาได้เพราะว่า ตัวนี้เลยค่ะ
อ๋อหมายถึงกลุ่มเนี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกลุ่มจับมือกันแน่นนะโอ้ยแย่มากเลยค่ะแต่ว่าใช่ค่ะแต่เรารอดมาได้เพราะว่าทักษะการแบบเย็บจากอุตสาหกรรม
ครับตอนนั้นเป็นไงอะตอนโควิด เงียบมากเลยใช่ไหม อืม
ก็ละเรา
ที่เราเคยรับจ้างครับ
ขึ้นแพทเทิร์นดูซิแล้วก็ลองทำดูเนี่ยจะได้มีรายได้ก็ตัวนี้ค่ะรอดมาได้เพราะตัวนี้เลย
ครับคนพิการมีส่วนร่วมไหมเนี่ยแมสเนี่ย
มีส่วนร่วมเลยค่ะมีการตัด ส่วนใหญ่จะเป็นงานของการด้านตัดขี้ด้ายตัดชิ้นงานหรือว่าตัดพวกยางยืดอย่างเงี้ยค่ะได้แต่ถ้าจะใช้จากอุตสาหกรรมเนี่ยบางทีถ้าเกิดเขาเป็นคนพิการประเภทสติปัญญาเขาจะเกิดความเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เดี๋ยวจะเสี่ยงเกินด้วย
ใช่ค่ะเขาจะงานง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
ครับ คือปกติเนี่ยมา NBT มีคำตอบเนี่ยผมจะขอราคาพิเศษให้กับคุณผู้ชมวันนี้ไม่กล้าขอ
โอ้ได้เลย ได้เลยค่ะ
<laughs> ไม่กล้าขอฮะเพราะว่า
เป็นสินค้าค่ะเราทำเพื่อใช้คนไทยทำให้คนไทยใช้ค่ะ
ครับ เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งนี้ต้องแบ่งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่ทำงานกับเราด้วยนะฮะ
เพราะฉะนั้นราคาเนี่ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือสมาชิกกลุ่มเนี่ยเขาจะมีปันผลสิ้นปีค่ะเขาจะมีปันผลนะ
ครับ
โอ้สมมุติว่าคนนี้เนี่ยสมาชิกกลุ่มคนนี้เนี่ยขยันมากขยันมากเนี่ยหูขยันเอาไปกี่อย่างทำหมดเงี้ยสิ้นปีเนี่ยเขาจะมีถุงยางชีพบ้างตามสถานการณ์หรือว่าจะมีเป็นเงินปันผลหรือเป็นของขวัญอย่างเงี้ยค่ะของขวัญก้นถุงอย่างเงี้ย
ครับ ปันผลเยอะเลย ครับ ตามเนื้องานที่ทำใช่ไหม
มีเงินก้น ใช่ค่ะใช่ตามความขยัน
ครับผมตอนนี้ ฝากช่องทางเลยฮะคุณผู้ชมเชื่อว่าสนใจแล้วเพราะว่าไม่ได้ซื้อแค่ได้แค่ของอย่างเดียวนะรายได้ที่ได้เนี่ยคือเอาไปส่งต่อให้กับผู้พิการผู้สูงอายุในกลุ่มด้วยนะฮะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ช่วยเหลือสมาชิกในกลุ่มค่ะ
ครับผม
เราก็จะมีเพจ Facebook ค่ะชื่อจักกะแบค่ะ แล้วก็มีทางเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0991175057 ค่ะเป็นของประธานกลุ่มค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับมี2เบอร์เป็นเบอร์ของผมก็ประสานติดต่อมาได้นะครับ
ได้ค่ะ
097 063 7034 ครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
อย่าลืมอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยจะส่งไปถึงกลุ่มผู้พิการรวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุแม่เลี้ยงเดี่ยวที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของ NBT มีคำตอบแล้วขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้